สวัสดีค่ะ พี่จ๊อบกิติประภาจิวสันติการนะคะ ปัจจุบันพี่เป็น Executive Director อยู่ที่ LEARN Corporation ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่จ๊อบช่วยในเรื่องของการส่งนักเรียนไปเรียนต่อต่างประเทศ และอีกส่วนที่สำคัญนะคะ คือตอนนี้ร่วมพัฒนาหลักสูตรโมเดลของการทำ Chain School นะคะ ชื่อโรงเรียน แอล เอส พี ค่ะ พี่เรียนในระบบโรงเรียนไทยมาก่อน สอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อต่างประเทศที่มหาวิทยาลัย Stanford University นะคะ ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้จากการไปอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยค่ะทำให้เราเห็นว่ากระบวนการการคิดอย่างมีระบบการสอนให้เด็กสามารถคิดวิเคราะห์ต่างๆ สามารถสร้างให้เกิดได้กับเด็กไทยนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกเลยว่าสำคัญมากๆ คือเครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถหาความฝันหาตัวตนของเด็กเจอ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ แอล เอส พี มีจุดแข็งจุดเด่นมากๆ เป็นส่วนที่พี่ได้เข้าไปช่วยเพื่อให้เด็กเป็น self-directed learner สามารถตัดสินใจต่างๆ ค้นหาความฝันแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและชอบค่ะ หลาย ๆ อย่างที่เราเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปได้ มันเกิดขึ้นได้ คือการศึกษาที่ดีที่จะช่วยเด็ก personalize เส้นทางตามความฝัน มันเกิดขึ้นได้แล้วในระบบการศึกษาในประเทศไทย มันทำให้ความฝันของเราที่จะทำให้ แอล เอส พี School ของเราเนี่ยเป็น the best school เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้ จุดที่พี่มองว่าพี่ประทับใจมาก ๆ ที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ คนทำงานที่ LEARN Corporation นะคือปันส่วนหนึ่งอะสิ่งที่เราทำได้ดีอะค่ะไปช่วยเด็กที่ด้อยโอกาสที่ขาดโอกาสตรงนี้ยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นในทุก ๆ โครงการอะเราพยายามจะคิดให้เกิดความสมดุล อย่างสมมติเราทำคอร์สอะไรดี ๆ ออกมาให้น้อง ๆ เรียนเนี่ยเราก็จะทำส่วนหนึ่งเนี่ยให้น้อง ๆ ที่มีความสามารถมีความตั้งใจแต่ยังขาดปัจจัยเรื่องการเงินเนี่ยโดยการให้ทุนเขานะคะแล้วช่วยเขาให้ถึงฝั่งฝันในการสอบติดมหาวิทยาลัยหรือคณะที่เขาต้องการ